เอา เอาเปล่าเอาเปล่า อะไรนะยา
Enemy double kill.
เลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
สวยปะล่ะกลัวปะล่ะ เอาดิ สวย ว่าแล้วเห็นสิ่งแปลกปลอมผิดปกติ เฮ้ย ไหวเหรอไหวเหรอเราน่ะไหวเหรอฮะเอมลี่ไหวเหรอ เก็บตัวหลง สวยสวยงาม
Absolute.
โวคออยู่วะ
An ally has been defeated.
อี
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน RoV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line เติม RoV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
ลุก ไม่ได้ลุกบ้างดีกว่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่เป่า
Honestly, I just want to take it easy.
ลุกนี่ผมบอกเลยว่าเล่นประจำแน่นอนเอาไว้ไต่แรงได้ Commander Diamond ไต่แรงได้สายแบบชิวๆมากลุกผมบอกเลย เฮ้ยเมลี่ทะลึ่งแล้วเราน่ะ อ๋อทะลึ่งของเราอ่ะ กูหลุดว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บ้ามาเตะถึงนี่เลยเฮ้ย เจอกันน้องชาย
I could use some R&R.
ปล่อยก็ได้ให้ปล่อยไปก่อนนะปล่อยเขาไปก่อน
Come and get some!
เจอกัน โอ้อลิน้อยไปแล้วหอยสังเรา
Ho ho!
เป็นกลาง เรียกกลับบ้านโอเคครับ ไปครับฟู่
I need reinforcements.
สวยดิเอ้ยเอม
ของเราถูกโจมตี
ลี่เถื่อนเหรอ อยู่ๆก็มาแบบมาเตะบูเฉยนะครับผม
What even is your endgame, Gilder?
ใส่เถื่อนนี่ไม่ได้ใส่เถื่อน อ้าว พี่สี่แล้วน้องได้เวลาเดี๋ยวบวกกัน รอก่อน รออีกนิด
Ho ho!
บอกเลยรอรองเท้าตีไวจะบวก สบาย สายซอยด้วยนะครับผม อีลินนี่ หวานอ่ะบอกเลยหวานกรอบอีลินน่ะหวานกรอบเลย แค่ถึง ตัวก็พอนะ
I could use some R&R.
อย่า dark อย่า dark อย่า dark เอา dark นะน้องชายเอา dark
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
น่าจะรู้นะมังกร สอง ปล่อย ไป
I need reinforcements.
ปล่อยไปเดี๋ยวเอาเลยเอาเลย ไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอก
สัญญาณเน็ต
ตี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 
An ally has been defeated.
ตีหน่อยตีหน่อยตี
สัญญาณเน็ตปกติ
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอ
An enemy has been defeated.
อเอาดิ
Company, charge!
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
เอ้ย
You have been defeated.
ถอย
Enemy double kill.
ว่าจะเดินไปฝั่งแล้วเอาตายด้วยเหรอแวน
An ally has been defeated.
โอเค dark ไม่เสีย
Minchong Horany Week.
สัญญาณเน็ตปกติ
ฟอเรนติโล เฮ้ยเอมิลี่มันเถื่อนอย่างวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เล่นห้าวเล่นห้าวเอมิลี่เล่นห้าว ห้าวจัดห้าวจัดมาดิ เอามาดิมาดิหมดอติเลยพี่เหรอเราอะมาดิเอมิลี่เอาฟิกฟิก ฟิกแล้วฟิกแล้วเอมิลี่ฟิกแล้ว อ๋อปิงเหรอ
Company, charge!
โอเคครับน้องชาย ปิงเหมือนกันเฮ้ยมันจะปิงได้ไงก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปิงป่องช้าหรือเปล่า เกินไป ปิงพร้อมกัน2เครื่องยังไงครับเนี่ยแค่ว่าเกมนี้ไม่ดีแล้วนะถ้าปิง2เครื่อง
Enemy ultimate.
ปิง
Charge! Honestly, I just want to take it easy.
An ally has been defeated.
ยื้อไว้ ล่างยื้อไว้ยื้อได้ไหมไม่ได้ไม่ได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
Ho ho!
ถอยมาถอยมา
I need reinforcements.
ฝากเคลียร์ คือเดินไป3แล้วเหรอ
แนว ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
My orders are absolute.
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อยากได้บูป่ะ
Hold the line!
โอเค บูคิวเดน เลนกลางอย่ากันให้แล้วกัน
Come and get some!
นารยา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ล่างออกเลยบ้าง
An enemy has been defeated.
อ้าว เอาเปล่าเอาเปล่า
Enemy onslaught.
อะไรนารยา
Enemy double kill.
เจ๋งแจ๋ว
You have defeated an
แต่ล่างน่าจะ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
enemy.
ล่างน่าจะแตกนะดูตรง ปล่อยล่างนั่น
Your tower has been destroyed.
I just want to take it easy.
คือปล่อยล่างก็จริงนะแต่ได้กลางก็คุ้มกว่านะผมบอกเลย อุ้ยคิวเลน
Dominating.
สวยว่าโอเคสวยมาก
Your team has destroyed a tower.
สัญญาณเน็ตปกติ
สวยสวยได้อยู่ได้เดี๋ยวไล่บนให้นั่นเดี๋ยวผมเอาบนให้
Come on, laugh a little.
ไปครับขออนุญาตฟาร์มก่อน
An enemy has been defeated.
กลางน่าเล่นหน่อยเออเล่นไป เล่นกันเลยครับผมกลางเล่นกันเลยเล่นกันเลย
Come and get some.
เฮ้ยเอมิลี่มันว่ะเฮ้ย ตัวเปล่า
My orders are absolute.
ตัวเปล่าเอมิลี่
Company, charge!
มาดิ เฮ้ย โอ้อะไรวะโอ้ยโอ้เอมิลี่โอ้เอ้ย
An enemy has been defeated.
นึกว่าจะตัวโธ่ โอ้ย โอ้ยเอมิลี่อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ถึงกันหนีห่างตูด
On, laugh a little.
ไอตอนแรกนี่คือเอาผมยับเลยนะ
An enemy has been defeated.
เล่นก่อนก็ได้มั้งผมเล่นก่อนเถอะ เอ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Honestly, I just want to take it easy.
เลน Dark
บนน่าจะไปนะมั้ง บนน่าจะแตกนะบนอ่ะ บนไม่น่ารอด
Has destroyed a tower.
บนครับผมบนไม่มีใครบนเลยเรียบร้อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
ปล่อยไปได้คีบอะคีบปล่อยไปได้ปล่อยไปได้แล้ว
เคลียร์เลนก่อน โจมตี เอมิลี่
กลางแตกได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
สวนปะล่ะกลัวปะล่ะ กลัวก็ได้กลัว ก็ได้
You have been defeated.
กลัวก็ได้เอาคนกลัวก็ได้ขอโทษแล้วกันขอโทษครับ
Come on, laugh a little.
ผมก็เอาแต่มังกรเนี่ยแหละเอาแต่มังกรเนี่ยดาวนี่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยฟลอเรนติโนช่วยผมหน่อย ขอบคุณครับโอ้ย สวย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  กลับเลยกลับเลย อู้เวนอย่าไปตายคิวเลนอยู่คิวเลนหลอย โอเคคิวเลนนู้น ไม่มีบูเล่นวะ บูผมไปไหนก่อนฮัลโหล Where is my blue
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอมิลี่อยู่ล่าง
Honestly, I just want to take it easy.
แสดงว่า คิวเลนน่าอยู่นี่อยู่ขวาเนี่ย แถวขวานะ
Ho ho!
ฝากดูแลป้อมด้วย
Come and get some!
ปล่อยล่างเล่นเล่นเลย
An enemy has been defeated.
เออไม่ถึงว่ะ
Tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เฮ้ยสวย
Have been defeated.
มันหมดแล้วหมดแล้วแวนซอยซอยซอยสวย
Double
เกมนี้ล้วงตุ่นหลังเลย บูเลสเลส
I need reinforcements.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Ho ho!
ได้นะชนะได้ไหวไหวไหว ชื่อพี่น้องชาย เกมนี้ยังไงก็เราก็ชนะกันอยู่แล้วนะครับผม เกมมันง่าย ง่ายหรือเปล่าไม่รู้
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
I could use some R&R.
บนเราบวกกันแล้ว ไม่ไหวแล้ว ถ้าเอมี่ตัวเอง วะ นี่น่า
An ally has been defeated.
ฟอร์เรน เหมือนจะเห็นคิวเลน
Reinforcements.
ใช่ด้วย เอาดิ สวย
You have defeated an enemy.
ว่าแล้วเห็นสิ่งแปลกปลอมผิดปกติ ทันปะวะทันอยู่มั้งไม่มีพันนิดนะ บอกไงเดี๋ยวว่ามีพันนิดโอเคได้อยู่ โอเค
He wasn't so tough.
เออคีบกลาง ทัน ผมมัน ปิดดิปิดดิ
Come and get some.
สัญญาณเน็ตปกติ
Hold the line.
เฮ้ย
Hold it together.
ไหวเหรอไหวเหรอเราน่ะไหวเหรอฮะเอมลี่ไหวเหรอ ปล่อยเลยปล่อยเลยครับผมปล่อยเลยปล่อยเลยเออ
Slayer ออกมาแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
What even is your end game, Gilder?
เฮ้ยอันตี10 วิเลยป่ะ อีลินอยู่บน3ตัวบน
Your team has destroyed
เก็บตัวหลง
ultimate. Double kill.
สวยสวยงาม
Triple kill.
ยาวครับจบแน่นอน บนก็เข้าไปนู่นแล้ววะ ทำปะวะ เอมิลี่เหรอใครเกิดอะเอมิลี่เอมิลี่ไหน
Hold the line.
คีบหมด
Your team has destroyed a tower.
I need reinforcements.
Your team has destroyed a tower.
ห้าว ป้อมแตกนะครับผมอย่างนี้กลางไม่ได้เลยวะ
What even your end game, Gilder? Come and get some!
Has been defeated. Dominating.
Send all your friends!
An ally has been defeated.
โอ้ โหโดนคอ
An enemy has been
สวย ดักดักดัก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไล่สุดเลยวะเพื่อนเราไล่สุดเลยวะ
An enemy has been defeated.
Ho ho! Company, charge!
เอา Dark Slayer เพื่อความชัวร์ ไปครับไป สวย
ดีมาก กำลังไป
เอาล่างไล่ล่างล่างกับกลางก็ได้มั้งน่าจะได้อยู่
Come and get some!
เดี๋ยวล่างให้ เล่นล่างกับกลางก็ได้อยู่
My orders are absolute.
โอคออยู่วะ
An ally has been defeated.
อีลิน
Ultimate.
Hold the line!
You have defeated an enemy.
สวย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
สวยดิ
เพจจะถูก
Your
อุ้ย
ส่ง
team has
ไม่ทัน
ไปยังเลน กลาง
destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อะไรครับน้องชายจบบ้าน ฮ่าฮ่า
Kill.
พี่มีตายเกิดครับผมแต่เคียวไม่มี
Onslaught. Victory.
สวยงามจัดฟลเรนของแท้ครับผม โหดจริงโหดจริง
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.